เช้าวันจันทร์วันนี้เริ่มต้นฟังเพลงที่มีจังหวะสนุกๆนะคะทักทายคนที่ฟังออนไลน์ในเวลานี้ด้วยนะคะ indy.onair.1 ตอนนี้เราพร้อมนำคนฟังที่ฟัง FM 107.75 MHz หาดใหญ่เข้าสู่การรายงานข่าวพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันจันทร์วันนี้นะคะนักอุตุนะคะของเราพร้อมแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
ลูกทุ่งอินดี้นำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุภาวดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะวันนี้คุณธิติพลศรีตรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศวันดีวันนี้วันที่9เดือน9เฮงปังร่ำรวยนะคะคุณ ธิติพล
ครับเช่นกันครับเช่นกันครับ
ค่ะวันนี้เราจะเริ่มต้น ภาพแรกกันเป็นภาพแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ครับข้อมูลแผนที่อากาศผิวพื้นเช้านี้นะครับตัวพายุนะครับ ยางินะครับตอนนี้ได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแล้วนะครับแล้วก็อ่อนกำลังไปนะครับเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับกลุ่มนะครับแถวประเทศเวียดนามตอนบนแล้วก็ลาวตอนบนนะครับลักษณะเช่นนี้ก็ยังคงทำให้แถวภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเนี่ยครับยังคงมีฝนหนักนะครับสำหรับบ้านเราเองนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังอ่อนลงไปนะครับทำให้ภาพรวมของวันนี้นะครับบ้านเราเองก็ฝนนะครับเริ่มลดน้อยลงไปครับรวมถึงคลื่นลมก็ลดลงด้วยครับ
ค่ะ คุณธนพรทักเข้ามาว่าคุณธิติพลหายดีแล้วยังไม่ 100% ใช่ไหมคะเสียงยังมีแบบ
ใช่ครับใช่ครับมันยังมีนิด
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ยังมีอยู่อีกนิดนึงขอบคุณมากเลยคุณธนพรถามแทนสุภาวดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณอเนกนะคะสวัสดีครับแชร์แล้วครับขอบคุณครับถ้าข้ามพุนพินร้อนมากครับคุณไร่อิงพลึกสวัสดีค่ะคุณอวยชัยสุราษฎร์ฝนตกแต่เช้านะคะพื้นที่ไหนเป็นยังไงร่วมพูดคุยสอบถามข้อมูลเข้ามาในเช้าวันนี้ได้เลยค่ะคุณธิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการทำหน้าที่อยู่ในเวลานี้ค่ะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ครับภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเห็นชัดๆเลยก็มีเมฆแล้วก็ฝนนะครับส่วนใหญ่ทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ตอนบนของประเทศไทยแล้วก็รวมถึงภาคใต้ตอนบนนะครับ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
ครับเรดาร์ชุมพรนะครับมีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับจากฝั่งอันดามันเคลื่อนตัวเข้ามาแถวจังหวัดระนองนะครับแถวชุมพรตรงนี้นะครับในช่วงเช้านี้นะครับรวมถึงพื้นที่สุราษฎร์ด้วยนะครับเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นครับมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปด้านทิศตะวันออกครับ
ค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพลัสสงขลาค่ะ
ครับเรดาร์ทิ้งพระสงขลานะครับก็เวลาล่าสุดเนี่ยครับจะมีกลุ่มฝนนะครับก็เคลื่อนตัวจากฝั่งอันดามันนะครับพังงาภูเก็ตนะครับกำลังเข้ากระบี่แล้วเข้าไปทางสุราษฎร์นะครับแล้วก็ทางนครศรีธรรมราชแล้วก็ทางตรังนะครับ
ค่ะคุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์สวัสดีค่ะต่อกันที่พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ครับภาคใต้ตะวันออกนะครับโดยภาพรวมแล้วก็คือว่าฝนลดลงนะครับเนื่องจากมรสุมเฉียงตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็มีกำลังอ่อนลงไปนะครับทำให้ภาพรวมก็ฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่นะครับยังมาดูรายจังหวัดนะครับเพชรบุรีนะครับหรือจังหวัดยะลาแล้วก็นราธิวาสจะมีฝนมากกว่าบริเวณอื่นนะครับที่ 60% ของพื้นที่ส่วนประจวบนะครับแล้วก็จนถึงสงขลาปัตตานีก็อยู่ที่
อือฮึ ค่ะ
10% 40% ของพื้นที่นะครับส่วนอุณหภูมินะครับต่ำสุดอยู่ที่ 23-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียสนะครับยังไงก็ฝากเตือนนะครับในบางพื้นที่นะครับอาจจะมีฝนอาจจะอันดามันเข้ามานะครับอาจจะมีเรื่องของลมได้นะครับวันนี้อาจจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ได้ครับส่วนชาวเรือนะครับวันนี้เองก็คลื่นลมก็อ่อนกำลังลงไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าเป็นอันดามันเองนะครับตอนบนก็อยู่ประมาณ2เมตรส่วนตอนล่าง 1-2 เมตรนะครับส่วนอ่าวไทยเองนะครับภาพรวมเองก็อยู่ที่ 1-2 เมตรครับ
ค่ะคุณอวยชัยถามเพิ่มเข้ามาวันนี้ชัยบุรีสุราษฎร์ฝนจะน้อยลงไหมคะคุณธิติพล
ครับก็ยังคงมีฝนอยู่นะครับแต่เป็นฝนจากอันดามันนะครับเคลื่อนผ่านนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับดูจากภาพเรดาร์เมื่อกี้ก็มีฝนจากกระบี่เข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วนะครับก็อาจจะมีเรื่องของฝนนะเป็นฝนเคลื่อนผ่านส่วนใหญ่ให้ระวังเรื่องของลมมากกว่าลมจะแรงหน่อยครับ
ค่ะโอเคนะคะคุณอวยชัยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะต่อกันนะคะสำหรับพยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาวันนี้ค่ะ
ครับจังหวัดสงขลานะครับโดยภาพรวมเองวันนี้ก็ฝนลดน้อยลงไปนะครับอาจจะมีฝนบ้างนะครับเคลื่อนตัวมาจากฝั่งอันดามันนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับในพื้นที่รัตภูมินะครับหาดใหญ่คลองกระพงสะเดานาทวีหรือคูเนียงบางกล่ำครับในช่วงตั้งแต่เที่ยงไปครับ
ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับวัดได้ที่ 35.2 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ
ค่ะไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้ค่ะ
ครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับเช้านี้วัดได้ที่ 22.4 องศาเซลเซียสอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะแหมอุณหภูมิต่ำดีจังเลยนะคะ 22.4
มันจะชื้นๆหน่อยนะครับเนื่องจากฝนนะครับก็เมื่อวานเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหลายพื้นที่ทำให้อากาศมันชื้นๆในช่วงเช้านี้ครับ
ดี <laughs> จัง อะฮะ ค่ะเราไปปิดท้ายปริมาณฝนสถานี 24 ชั่วโมงค่ะ 7 โมงเช้าเมื่อวานจนถึง 7 โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ครับรายงานฝนนะครับ 24 ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออก 7 โมงเช้าเมื่อวานถึง 7 โมงเช้าวันนี้นะครับจะเห็นว่ากลุ่มฝนกระจายทั่วเลยนะครับแต่เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับวัดปริมาณฝนสูงสุดได้ที่ 14.4 มิลลิเมตรนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะทิ้งท้ายวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงอ่าวไทยอันดามันของเราออกเดินเรือได้ตามปกติแล้วหรือยังคะ
ครับก็ออกได้ตามปกติแต่ให้ระวังหน่อยนะครับโดยเฉพาะทางอันดามันตอนบนนะครับระนองขึ้นไปเนี่ยคลื่นจะสูงกว่าบริเวณอื่นนะครับอยู่ที่ประมาณ2เมตรนะครับส่วนอ่าวไทยตอน อันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยอยู่ที่1-2เมตรยังไงก็หลีกเลี่ยงบริเวณฝนฟ้าคะนองแล้วกันนะครับคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรได้ครับ
ค่ะ และนี่เป็นพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันจันทร์วันนี้ 9 เดือนกันยายน 2567 ขอบคุณคุณธิติพลศรีไตรรัตน์นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยนะคะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ขอให้กลับมามีสุขภาพสมบูรณ์ 100% ในเร็ววันด้วยนะคะ คุณธิติพล
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับเสียงซ่าๆนิดนึงเหมือนกันครับ
ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากเช้านี้สวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์คนฟังเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าก่อนที่เราจะออกอากาศนะคะ ทาง FM 107.75 MHz แล้วก็รวมทั้งก่อนที่เราจะไลฟ์ข้อมูลในช่วงพยากรณ์อากาศนะคะ เราก็จะเปิดเพลงก่อน ทีนี้พอเราเปิดเพลง ไปสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อรอเข้าสู่ช่วงรายงานพยากรณ์อากาศ ปรากฏว่ามันก็มีสัญญาณนะคะ แจ้งเตือนมาหลายครั้งทางเพจ INDYFM ว่าเราไปเปิดเพลงแล้วมันมีลิขสิทธิ์นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และอาจจะหมิ่นเหม่นะคะ มันอาจจะหมิ่นเหม่ทำให้โดนระงับได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยด้วยว่าต่อไปการนำเสนอข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ เราจะนำเสนอหลังจบเพลง แล้วก็เราจะ รันนะคะ ข้อมูลที่ทางนักอุตุนำเสนออย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีเพลงและอาจจะไม่มีการเกริ่นในช่วงของเพลงแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากคนฟังจะได้ฟังข้อมูลข่าวพยากรณ์อากาศทางเพจ INDYFM แล้ว ตอนนี้เราก็ได้เพิ่มช่องทางการนำเสนอนะคะ ข่าวพยากรณ์อากาศย้อนหลัง โดยจะสามารถเข้าไปชมผ่านทางช่อง YouTube ของ INDYFM ได้อีกเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าไปกด Follow กดติดตามทางช่อง YouTube ของ INDYFM ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคนฟัง Indie ทุกคนที่สนับสนุนเพจของเรานะคะ ให้การเข้ามาชมต่อเนื่อง แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
ติดตามฟังข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในครั้งต่อไป ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้ติดต่อ 0819576644